นี่ครับ ผมพามาชมสภาพ MMX นะครับ นะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สภาพรถเดิมๆครับ รถผมจอดไว้หลายเดือนเลยครับ 2-3 เดือนครับ นะครับ เอาออกมาถ่ายรูปถ่ายคลิปสตาร์ทเครื่องให้ชมครับ นะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขายยกคันไม่ออก แยกนะครับ นะครับ ขายยกคันไม่ออกเดี๋ยวผมแยกนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับผม อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม ประมาณนี้ครับ เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับ นะครับ ที่มันมีควันนิดๆหน่อยๆก็เพราะผมจอดตากฝนนะครับ น้ำมันเข้าท่อครับ เลยมันเผาไหม้ครับ เลยมันออกมาเป็นควันจางๆครับ ประมาณนี้ครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟท้ายติด ไฟเลี้ยว ไฟแตรติดนะครับ ครับ แตรก็ติดนะครับ อ้าว ทำไมไม่ติด แต่ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ จะยกจะแยกได้หมดครับ ขายไม่ออกผมแยกนะครับคันนี้